สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ และการฟื้นฟูสมรรถภาพ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความลับที่น่าประหลาดใจ ในการฟื้นฟูสุขภาพสำหรับผู้สูงวัย ที่อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณ หรือคนที่คุณรักได้อย่างสิ้นเชิง คุณเคยสังเกตไหมว่า เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของเราเริ่มส่งสัญญาณเตือนมากมาย ทั้งอาการปวดเมื่อย นอนไม่หลับ หมดเรี่ยวแรง หรือรู้สึกหดหู่ท้อแท้ หลายคนมักคิดว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องยอมรับเมื่อแก่ตัวลง แต่จากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีของผม ผมค้นพบว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้น เมื่อเดือนที่แล้ว ผมได้พบกับคุณลุงวัย หกสิบห้า ปี ที่เข้ามาพบด้วยสีหน้าท้อแท้ เขาบอกว่าแทบจะลุกจากเตียงไม่ไหว ปวดตามข้อต่อไปหมด นอนไม่ค่อยหลับ และรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความสุขเลย เขาลองทุกอย่างที่หมอแนะนำ ทั้งกินยา ฉีดยา ทำกายภาพบำบัด แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น แต่หลังจากใช้วิธีที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้เพียงสองสัปดาห์ คุณลุงกลับมาหาผมด้วยรอยยิ้ม เดินได้คล่องแคล่วขึ้น นอนหลับสบาย และมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความลับอยู่ที่การผสมผสานภูมิปัญญาตะวันออกโบราณ เข้ากับความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่ สิ่งที่ผมจะแบ่งปันวันนี้คือ เจ็ด สูตรฟื้นวัยที่เรียบง่าย ปลอดภัย และได้ผลจริง ซึ่งคุณสามารถทำได้เองที่บ้าน โดยไม่ต้องพึ่งยายาแรง หรือการรักษาที่ซับซ้อน วิธีเหล่านี้ได้รับการพิจิตร และก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิธีการทั้งเจ็ดประการ ผมอยากจะแบ่งปันกรณีศึกษาที่น่าสนใจอีกหนึ่งราย คุณป้าวัย เจ็ดสิบสอง ปี ที่มาพบผมด้วยอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง ปวดตามข้อและความดันโลหิตสูง หลังจากที่เธอเริ่มใช้วิธีการนวดเท้าตามจุดที่ผมจะแนะนำ ร่วมกับการดื่มชาสมุนไพรสูตรพิเศษ อาการของเธอดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจภายในเวลาเพียง สิบ วัน สูตรแรกที่ผมอยากแนะนำคือ การนวดเท้าตามหลักการแพทย์แผนจีน ที่หลายคนอาจมองข้าม เท้าของเรานั้นเปรียบเสมือนแผนที่จำลองของร่างกาย มีจุดสะท้อนที่เชื่อมโยงกับอวัยวะ ภายในและระบบต่างๆทั่วร่างกาย เมื่อเรากดนวดถูกจุด จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ลดการอักเสบ และปรับสมดุล ระบบประสาทอัตโนมัติ ตามหลักวิทยาศาสตร์การแพทย์ การนวดกดจุดที่เท้าจะกระตุ้นการหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขตามธรรมชาติ ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดและความเครียด นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นระบบน้ำเหลือง ซึ่งมีส่วนสำคัญในการกำจัดของเสียและลดการอักเสบในร่างกาย สูตรที่สองคือการดื่มชาขิงผสมสมุนไพร ขิงไม่ใช่แค่เครื่องเทศธรรมดา แต่มีสารจินเจอรอลที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ เทียบเท่ายาแก้ปวดบางชนิด การดื่มชาขิงอุ่นๆวันละสองสามครั้ง จะช่วยอุ่นร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือด และบรรเทาอาการปวดข้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ สูตรที่สามคือการรับประทานสมุนไพรบำรุงที่เหมาะกับผู้สูงวัย โดยเฉพาะขมิ้นชันและกระชายดำ ซึ่งมีสารเคอร์คูมินตลาด การรับประทานสมุนไพรบำรุงที่ผมจะแนะนำนี้ต้องทำอย่างถูกวิธีและระมัดระวัง โดยเฉพาะในผู้ที่มีโรคประจำตัว ขมิ้นชันมีสารเคอร์คูมินที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบสูง แต่ควรรับประทานหลังอาหารทันทีและไม่ควรทานพร้อมยาละลายลิ่มเลือด ส่วนกระชายดำนั้นช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันและความแข็งแรง แต่ควรเริ่มจากปริมาณน้อยๆก่อน ผมเคยมีผู้ป่วยรายหนึ่งอายุ หกสิบแปด ปีมาด้วยอาการอ่อนเพลีย ภูมิต้านทานต่ำ เป็นหวัดบ่อยหลังจากที่แนะนำให้ทานสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้อย่างถูกวิธี ร่วมกับการออกกำลังกายเบาๆ เธอแข็งแรงขึ้นมาก ไม่ค่อยป่วยเหมือนเมื่อก่อน สูตรที่ สี่ถึงเจ็ด เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกาย แต่ไม่ใช่การออกกำลังกายหักโหมอย่างที่หลายคนเข้าใจ เริ่มจากการเดินช้าๆ วันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที โดยเน้นการหายใจลึกๆ และสังเกตสิ่งรอบตัว การเดินแบบนี้ไม่เพียงช่วยระบบไหลเวียนเลือด แต่ยังช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลได้ด้วย ต่อมาคือการทำโยคะสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งเน้นท่าที่ปลอดภัยและเหมาะสม เช่นท่านั่งบิดตัวเบาๆ ท่ายืดแขนขาที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ โดยไม่กดดันข้อต่อมากเกินไป ไทชีเป็นอีกหนึ่งการเคลื่อนไหวที่วิเศษสำหรับผู้สูงวัย การเคลื่อนไหวช้าๆ อย่างมีสติ ช่วยฝึกการทรงตัว เพิ่มความแข็งแรงของขา และลดความเสี่ยงในการหกล้ม ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในผู้สูงอายุ สุดท้ายคือการฝึกหายใจ สุดท้ายคือการฝึกหายใจแบบพิเศษ สุดท้ายคือการฝึกหายใจแบบพิเศษที่ผมจะแนะนำ เป็นเทคนิคที่ดัดแปลงมาจากโยคะและสอมาธิบำบัด การหายใจที่ถูกต้องจะช่วยลดความดันโลหิต คลายเครียด และช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ผมขอเล่าถึงกรณีของคุณลุงท่านหนึ่ง อายุ เจ็ดสิบห้า ปี ที่มีปัญหาความดันโลหิตสูง และนอนไม่หลับมานาน แม้จะทานยาประจำอยู่แล้ว หลังจากที่ผมแนะนำให้ฝึกหายใจแบบ สี่ เจ็ด แปด คือ หายใจเข้า สี่ วินาที กั้นไว้ เจ็ด วินาที และหายใจออก แปด วินาที ทำวันละสามรอบก่อนนอน ปรากฏว่าหลังทำต่อเนื่องสองสัปดาห์ ความดันโลหิตของคุณลุงลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น และนอนหลับได้ยาวขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยานอนหลับ ที่น่าสนใจคือการหายใจแบบนี้ช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก หรือที่เรียกว่าระบบพักผ่อนของร่างกายทำให้หัวใจเต้นช้าลง ความดันโลหิตลดลง และร่างกายผ่อนคลาย นี่คือเหตุผลที่ทำไมการฝึกหายใจจึงสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุ ทั้งเจ็ดสูตรนี้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ การนวดเท้าช่วยกระตุ้นการไหลเวียน ชาขิงและสมุนไพรช่วยต้านการอักเสบ และเสริมภูมิคุ้มกัน การเคลื่อนไหวร่างกายช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่น และการหายใจช่วยปรับสมดุลระบบประสาทอัตโนมัติ แต่มีข้อควรระวังที่สำคัญสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มโปรแกรมนี้ การนวดเท้าควรทำอย่างนุ่มนวล ไม่กดแรงเกินไปโดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาเลือดออกง่าย หรือเป็นเบาหวานสำหรับชาขิงและสมุนไพร ควรระวังในผู้ที่ทานยาละลายลิ่มเลือด หรือยาลดความดัน และการออกกำลังกายควรเริ่มเบาๆ ค่อยๆ เพิ่มความเข้มข้นตามความเหมาะสม ผมอยากเน้นย้ำว่า การฟื้นฟูสุขภาพในวัยสูงอายุไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการค่อยๆ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างค่อยเป็นค่อยไป ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเข้มข้น การทำเพียงวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แต่ทำทุกวัน ดีกว่าการทำครั้งละหลายชั่วโมง แต่ทำเพียงสัปดาห์ละครั้ง ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในผู้ป่วยหลายราย อย่างเช่นคุณป้าวัย เจ็ดสิบ ปี ที่เอิญคนนั่งรถเข็นเพราะข้อเข่าเสื่อม หลังจากทำตามโปรแกรมนี้อย่างต่อเนื่อง สาม เดือน เธอสามารถเดินได้ด้วยตัวเอง แม้จะต้องใช้ไม้เท้าช่วยบ้าง แต่คุณภาพชีวิตของเธอดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หรือคุณลุงวัย หกสิบแปด ปี ที่มีปัญหานอนไม่หลับเรื้อรัง ต้องพึ่งยานอนหลับมานาน หลังจากเริ่มนวดเท้าก่อนนอน ดื่มชาขิงตอนเย็นและฝึกหายใจแบบที่ผมแนะนำ สองสัปดาห์ เขาสามารถลดการใช้ยานอนหลับลงได้ครึ่งหนึ่ง และหลังจากสองเดือน เขาสามารถเลิกใช้ยานอนหลับได้อย่างสิ้นเชิง สิ่งที่น่าสนใจคือ ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ร่างกาย แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพจิตด้วย ผู้สูงอายุที่ทำตามโปรแกรมนี้ มักรายงานว่ารู้สึกมีพลัง มีความหวัง และมีความสุขมากขึ้น อาการซึมเศร้าและความวิตกกังวลลดลง ความสัมพันธ์กับครอบครัว Script Part Separator ความสัมพันธ์กับครอบครัวและเพื่อนฝูงดีขึ้น เพราะพวกเขามีพลังและความกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นมากขึ้น ผมขอแนะนำวิธีเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดสำหรับแต่ละสูตรสำหรับการนวดเท้า เริ่มจากการแช่เท้าในน้ำอุ่นประมาณ สิบ นาที จากนั้นใช้นิ้วหัวแม่มือกดนวดเบาๆ ที่ส้นเท้า ซึ่งเป็นจุดสะท้อนของกระดูกสันหลัง ทำวันละ ห้าถึงสิบ นาที ก่อนนอน สำหรับชาขิง ใช้ขิงสดหั่นบางๆ สี่ถึงห้า แว่นต้มกับน้ำสองถ้วย เคี่ยวให้เหลือหนึ่งถ้วย เติมน้ำผึ้งเล็กน้อยดื่มอุ่นๆ วันละสองครั้ง เช้าและเย็น สำหรับสมุนไพรบำรุง เริ่มจากขมิ้นชันผงครึ่งช้อนชา ผสมน้ำอุ่นหรือนมอุ่น ดื่มหลังอาหารทันที และกระชายดำบดละเอียดหนึ่งแคปซูล วันละครั้งตอนเช้า สำหรับการเดิน เริ่มจากเดินในบ้านหรือสวนเล็กๆ ห้า นาทีวันละสามครั้ง แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นจนถึง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อครั้ง สำหรับโยคะ เริ่มจากท่านั่งหายใจลึกๆ ยกแขนขึ้นช้าๆ เหยียดตัวเบาๆ ทำ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน สำหรับไทชี เริ่มจากการยืนตรงตัว ย่ำเท้าเบาๆ อยู่กับที่โดยจับราวหรือพนักเก้าอี้ไว้ ทำวันละ ห้า นาที และสำหรับการหายใจ เริ่มจากนั่งสบายๆ หายใจเข้าลึกๆ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้นไว้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกช้าๆ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ทำสามถึงห้ารอบก่อนนอน ผมมักแนะนำให้ผู้ป่วยจดบันทึกความรู้สึกและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทุกวัน เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป จนเราอาจไม่สังเกตเห็น การมีบันทึกจะช่วยให้เห็นความก้าวหน้าได้ชัดเจนขึ้น และเป็นกำลังใจให้ทำต่อไป คำถามที่ผมมักได้รับบ่อยๆ คือ จะรู้ได้อย่างไรว่าวิธีการเหล่านี้ได้ผล คำตอบคือให้สังเกตสิ่งเหล่านี้ คุณภาพการนอน คุณหลับง่ายขึ้น หลับลึกขึ้น และตื่นมาสดชื่นขึ้นหรือไม่ ระดับพลังงาน คุณรู้สึกกระปรี้กระปราขึ้น ทำกิจวัตรประจำวันได้นานขึ้นหรือไม่ อาการปวด ความเจ็บปวดตามร่างกายลดลงหรือไม่ ต้องพึ่งยาแก้ปวดน้อยลงหรือไม่ อารมณ์ คุณรู้สึกสดใส มีความหวัง และมีความสุขมากขึ้นหรือไม่ ความสัมพันธ์ คุณมีพลังที่จะพูดคุยทำกิจกรรมกับครอบครัวและเพื่อนฝูงมากขึ้นหรือไม่ อีกคำถามที่พบบ่อยคือ ถ้าทำไม่ได้ครบทุกข้อจะเป็นอย่างไร ผมขอตอบว่าไม่เป็นไร เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดก่อน อย่างเช่นการหายใจหรือการนวดเท้าก่อนนอน แล้วค่อยๆเพิ่มวิธีอื่นๆ เมื่อรู้สึกพร้อม สิ่งสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ การทำเพียงเล็กน้อย แต่ทำทุกวันจะให้ผลดีกว่าการทำมากๆ แต่ทำเป็นครั้งคราว เปรียบเหมือนการรดน้ำต้นไม้ การรดน้ำเพียงเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอ ดีกว่าการรดน้ำมากๆ แต่นานๆครั้ง ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในผู้ป่วยมากมาย จากคนที่แทบลุกไม่ไหว กลับมาเดินได้ จากคนที่นอนไม่หลับ กลับมานอนหลับสบาย จากคนที่ซึมเศร้า กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะยาวิเศษ หรือการรักษาที่ซับซ้อน แต่เกิดจากการค่อยๆ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตทีละเล็กทีละน้อย ลองนึกถึงร่างกายของเราเหมือนสวนแห่งหนึ่ง ที่ต้องการการดูแลอย่างสม่ำเสมอ การนวดเท้าเปรียบเหมือนการพรวนดิน ชาขิงและสมุนไพรเหมือนปุ๋ยที่ให้สารอาหาร การเคลื่อนไหวร่างกายเหมือนการรดน้ำ และการหายใจเหมือนแสงแดดที่ให้พลังชีวิต เมื่อทุกอย่างทำงานประสานกัน สวนแห่งนี้ก็จะเบ่งบานอีกครั้ง ผมขอยกตัวอย่างกรณีที่น่าสนใจอีกราย คุณป้าวัย เจ็ดสิบแปด ปีที่มาพบผมด้วยอาการซึมเศร้า นอนไม่หลับและปวดตามข้อ เธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนเป็นภาระให้ลูกหลาน และไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ผมแนะนำให้เธอเริ่มจากการนวดเท้าก่อนนอนทุกคืน ร่วมกับการดื่มชาขิงวันละสองครั้ง และฝึกหายใจง่ายๆ เมื่อรู้สึกเครียด หลังจากทำได้ประมาณสองสัปดาห์ เธอเริ่มนอนหลับดีขึ้น อาการปวดลดลง และมีกำลังใจที่จะลองทำอย่างอื่นเพิ่มเติม เธอเริ่มเดินเล็กๆน้อยๆ ในสวนหลังบ้าน จาก ห้า นาที เพิ่มเป็น สิบห้า นาที และเริ่มทำท่าโยกาง่ายๆ บนเก้าอี้ หลังจาก สาม เดือน เธอกลับมามีชีวิตชีวา สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น และที่สำคัญคือเธอรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำ การฟื้นฟูสุขภาพไม่ได้เกี่ยวกับแค่ร่างกาย แต่รวมถึงจิตใจ เองยานด้วย เมื่อเราดูแลร่างกายอย่างถูกต้อง จิตใจก็จะเบิกบานตามไปด้วย ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก ตอนนี้เรามาดูกันว่าทำไมวิธีการเหล่านี้จึงได้ผลดีในทางวิทยาศาสตร์ การนวดเท้าไม่ใช่แค่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย แต่มีการศึกษาพบว่าการกระตุ้นจุดสะท้อนที่เท้าสามารถเพิ่มการไหลเวียนเลือดได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยนำออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ ทั่วร่างกายได้ดีขึ้น ในกรณีของชาขิง สารจินเจอรอลในขิงทำงานโดยยับยั้งการผลิตสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกาย เช่นเดียวกับยาแก้ปวดตัวยาหลายชนิด แต่มีผลข้างเคียงน้อยกว่ามาก และยังช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร ทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น สมุนไพรอย่างขมิ้นชันและกระชายดำ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ และยังมีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายแข็งแรง ต้านทานโรคได้ดีขึ้น การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเบาๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน โยคะ หรือไทชี จะกระตุ้นการหลั่งสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขตามธรรมชาติ ช่วยลดความเครียด บรรเทาอาการซึมเศร้า และยังช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก ลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน ส่วนการฝึกหายใจนั้น มีผลโดยตรงต่อระบบประสาทอัตโนมัติ การหายใจลึกๆช้าๆ จะกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทก ซึ่งช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ลดความดันโลหิต และช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือด ทำให้สมองและอวัยวะต่างๆทำงานได้ดีขึ้น การรวมวิธีการทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน สร้างผลลัพธ์ที่เสริมกันและกัน เหมือนวงดนตรีที่เล่นประสานกันอย่างลงตัว แต่ละวิธีเปรียบเหมือนเครื่องดนตรีแต่ละชิ้น ที่เมื่อบรรเลงพร้อมกัน จะสร้างเพลงแห่งสุขภาพที่ไพเราะ จากผลการวิจัยล่าสุดในวารสาร The Journal of Aging Studies พบว่าผู้สูงอายุที่ใช้วิธีการผสมผสานในการดูแลสุขภาพ มีโอกาสที่จะมีอายุยืนยาว และมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับกลุ่มที่พึ่งพาเพียงการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันเพียงอย่างเดียว ความสำเร็จของวิธีการเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่ความซับซ้อน นั่งแต่อยู่ที่ความเรียบง่ายและความสม่ำเสมอ เปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องการการดูแลอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่การทุ่มเทครั้งใหญ่แล้วทิ้งไว้ เราทุกคนสามารถเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ขอเพียงแค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้ก่อน อย่างการนวดเท้าก่อนนอน หรือการหายใจลึกๆ เมื่อรู้สึกเครียดแล้วค่อยๆเพิ่มวิธีการอื่นๆ ตามความพร้อม จำไว้ว่าการดูแลสุขภาพไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการเดินทางที่เราต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป และสม่ำเสมอ ทุกก้าวเล็กๆ ที่เราทำวันนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอนาคต ผมหวังว่าความรู้และวิธีการที่แบ่งปันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน และถ้าคุณรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก เพราะสุขภาพที่ดีคือของขวัญล้ำค่าที่เราสามารถมอบให้กันได้ สวัสดีครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องการป้องกันภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุ ด้วยวิธีธรรมชาติที่ได้ผลจริง สำหรับวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้แง่คิดและวิธีการดูแลสุขภาพที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์แชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อรับข้อมูลดีๆ แบบนี้ต่อไป พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ